ในที่สุดโคดี้โรสก็สามารถจบเรื่องราวของเขาได้สักที แต่ที่ยังไม่จบคือเกม AEW Fight Forever ที่ช่องแฟนมวยปล้ำเคยรีวิวไปทุกซอกทุกมุมทุก DLC เรียบร้อยแล้ว แต่เกมมันยังไม่จบแค่นี้ครับ มันยังมี DLC สำหรับซีซั่น 2 ออกมาอีก และมันไม่ได้จบแค่นี้ มันยังมีซีซั่น 3 ออกมาอีก แต่ แค่ 2 กับ 3 คงจะน้อยไป เพราะซีซั่น 4 ก็ตามมาติดๆอีก โอ้โห เป็นไงล่ะ Fight Forever สมชื่อไหมจะสู้ตลอดไปจริงๆสำหรับเกมนี้ มาเรามาลองดูกันว่า แต่ละซีซั่นเนี่ยมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง แล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ๆเนี่ย จะสามารถช่วยเกมที่อยู่ในขั้นวิกฤตกลายเป็นหายนะ เอ้ย เป็นโอกาสได้หรือไม่ มาเริ่มที่ซีซั่น 2 ก่อน ตัวเกมก็ได้เพิ่มนักมวยปล้ำมาใหม่ 3 ตัวละครครับ คือ The Acclaimed และ Toni Storm ซึ่งจริงๆ The Acclaimed ควรจะให้มาตั้งแต่เกมออกด้วยซ้ำ เพราะเขาอยู่มาสักพักแล้วนะ ส่วน Toni Storm ก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะเธอเข้ามาหลังจากที่เกมเริ่มพัฒนาไปแล้ว แต่ไอชุดที่เธอใส่มาเนี่ย โอ้โห ยังอยู่ในแก๊งนางพญาอยู่เลย ซึ่งตอนซีซั่น 2 ปล่อยออกมา เธอเปลี่ยนกิมมิคเป็น Timeless Toni Storm เป็นที่เรียบร้อย ทำให้เกมดูไม่ค่อยสดใหม่เท่าไหร่นัก แต่ก็ได้เพิ่มเวที Dynamite โฉมใหม่ณเวลานั้นมาให้ด้วย แต่ก็ไม่คิดจะเพิ่ม Collision มาให้นะ และก็ได้เพิ่มโหมด Beat the Elite ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ครับ สุ่มนักมวยปล้ำมาให้สู้ 10 คนเลือกระดับความยากง่ายได้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องสู้แต่กับพวก The Elite นะครับ ก็คือแล้วแต่แหละว่าจะสุ่มเจอใครบางทีไม่เจอ The Elite เลยสักคนก็มี นอกจากนี้ก็ได้เพิ่มท่าปล้ำเพิ่มเสื้อผ้ามาให้ ซึ่งซีซั่น 2 นี้ ราคาเปิดตัวนี่ประมาณเกือบ 500 บาทเลยนะ ราคาเต็มของเขานะครับ ได้นักมวยปล้ำเพิ่มมา 3 คน เวทีเสื้อผ้านิดๆหน่อยๆ และโหมดทัวร์นาเมนต์ที่ไม่รู้จะเล่นไปทำไม ด้วยเงิน 500 นี่ มันก็น่าคิดอยู่นะ และขนาดมินิเกมที่ชอบใส่มาให้ตั้งแต่ DLC ซีซั่น1นะ ภาคนี้ไม่มีมินิเกมใหม่ๆเลยครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ มีมาให้ก็ไม่เล่นอยู่ดี อ่ะ มาต่อกันที่ฤดูกาลที่ 3 ก็ยังเพิ่มนักมวยปล้ำ 3 คนมาให้เหมือนเดิมครับ โดยเปิดตัวด้วยแชมป์ AEW Swerve Strickland ผู้นำกลุ่มโมกูเนบัสซี่ เจมี่เฮเตอร์ อดีตแชมป์หญิงจากอังกฤษ และคาริโอ แคสตักโนลีหรือเซซาโลจอมเหวี่ยงนี่แหละ และได้เพิ่มสนามชายหาดทั้งกลางวันและกลางคืนมาให้ด้วย โดยเราสามารถเข้าไปปล้ำตรงบริเวณชายหาดได้เล็กๆน้อยๆด้วย ก็ถือเป็นสีสันเล็กๆน้อยๆแล้วกัน และยังได้เพิ่ม skin ใหม่ๆ อย่างพวกร่างดินน้ำลมไฟร่างอิฐอะไรสักอย่างพวกเนี้ย โดยสามารถเอามาใช้กับตัวละครนักมวยปล้ำจริงๆได้อีกด้วยครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่มตัวละครที่เป็นตัวสร้างของนักมวยปล้ำจริงๆครับ เอาไว้ให้ใช้กันอีก เพิ่มท่าใหม่ๆ คือหลักๆก็คือท่าของนักมวยปล้ำที่เพิ่มเข้ามานี่แหละ แล้วก็เพลงเปิดตัวอะไรพวกนี้ ซึ่งราคาเปิดตัวนี่โอ้โห600กว่าบาทเลยนะตอนเปิดตัวนะครับ คือถ้าเป็นแฟนเกมของ AEW อ่ะ ที่ซื้อทุกอย่างตั้งแต่วันแรกเลย เกมนี้ล่อไปจะ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ ถ้าซื้อราคาเต็มหมดอ่ะ แต่ยังไม่จบนะครับ ฤดูกาลที่ 4 ก็ยังมา โดยเหมือนเดิมครับ ทรงเดิมและเพิ่มตัวละคร 3 ตัว เริ่มด้วยซาโมโจ อดัมโคปแลนด์หรือเอจและเจไวท์ก็ถือว่าน่าสนใจนะ โดยเฉพาะกับอดัมกับเจไวท์ที่คิดว่าไม่น่าจะเอามาทันครับ เพราะว่า โอ้โห กว่าซาโมโจจะมาได้นี่ซีซั่น4เลยนะ ทั้งนั้นที่แกมาได้ตั้งแต่ซีซั่น2เลยด้วยซ้ำ และยังได้เพิ่มสนามใหม่ 2 สนามอย่าง Fright Forever Fright ที่แปลว่าหวาดกลัวอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีซอมบี้มาคอยดึงขาอยู่ให้ได้สยองเล่นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยลูกเล่นของเขา และสนามศาลเจ้าญี่ปุ่น และทัวร์นาเมนต์ใหม่ของ JY ครับ พร้อมกับ 5 เหล่ายูทูบเบอร์ที่เป็นยูทูบเบอร์จริงๆนะ โดยคนดังๆก็มีคริสเดนเจอร์ครับ ที่เคยเป็นนักมวยปล้ำมาก่อนและหันมาเอาดีด้านยูทูบเบอร์เนี่ยแหละ แล้วก็อีกมากมายเลยครับ นอกจากนั้นก็ได้เพิ่มลายใหม่ๆ ท่าใหม่ๆ ก็คือท่าของพวก DLC เหมือนเดิมนี่แหละ แถมยังเพิ่มสนามของโหมด Stadium Stampede มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับโหมดออนไลน์ใหม่ที่เล่นคล้ายๆกับอเมริกันฟุตบอล อันนี้คือโหลดฟรีนะ โดยซีซั่น4นะครับ เปิดตัวในราคา 700 กว่าบาทเลยนะ โอ้โห คือยิ่งซีซั่นเพิ่มมากเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าจะซื้อให้ครบทุก DLC อ่ะ จะมาในแพ็กเกจ Ultimate Edition ราคาอยู่ประมาณ 100 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,600 กว่าบาทอะโอ้โหแม่เจ้า อันนี้คือรวมกับตัวเกมหลักเลยนะครับผม ถ้าใครอยากได้ทั้งหมด แล้วไม่มีเกมหลักอะต้องซื้อราคานี่แหละตอนเปิดตัว ซึ่งยังดีครับที่หลังๆมันเริ่มลดราคาแล้ว เคยเห็นลดอยู่ใน Steam ประมาณ 70%เลยนะ แล้วก็ได้ทุกอย่างอย่างที่ผมพูดมาเนี่ย มาดูข้อดีข้อเสียกันครับ ของ Ultimate Edition นะ ข้อดีคือมีนักมวยปล้ำใหม่ๆมาสร้างสีสันครับ อย่าง A และ Swerve เนี่ยทำให้ตัวเกมจะได้ดูไม่เก่านะครับ เพราะโอ้โหในเกมหลายคนนี่ก็น่าจะออกจากสมาคมไปพอสมควรนะไม่ได้เยอะหรอก ส่วนข้อดีด้านอื่นๆก็นึกไม่ออกอะงั้นมาดูข้อเสียกันก่อนครับ แม้จะเพิ่มตัวละครมาถึง 4 ฤดูกาลครับ แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่ 2-4อ่ะเพิ่มมาแค่ทีละ 3 ตัวทำให้มันก็ไม่ได้เยอะอยู่ดีอ่ะซึ่งต่อให้รวมทั้งหมดนะครับยังไม่ถึง 70 ตัวเลยด้วยซ้ำแล้วนอกจากตัวละครครับ ส่วนอื่นๆ อย่างพวกเสื้อผ้าเพิ่มเติมอ่ะมันไม่ได้ดูเท่น่าสนใจเลย แถม skin ที่ให้มาใหม่ๆนะครับ แบบพวกโอ้โหร่างไฟร่างน้ำทอง ดินน้ำลมไฟต่างๆ เนี่ย มันดูจะออกทะเลเกินไปนะ ซึ่งถ้าเกมนี้เป็นแบบ WWE All Star หรือ Battleground นะครับ ที่ใส่ท่าได้แบบเวอร์วัง อย่างกับหลุดมาจากการ์ตูนโชเนงจัมป์อะไรก็ว่าไป น่าจะเข้ากับเกมได้มากกว่า แต่ว่าเกมนี้แม้จะภาพจะเป็นกึ่งการ์ตูนก็จริง แต่การปล้ำเป็นท่ามวยปล้ำจริงๆอยู่ครับ เหมือนเราดูในทีวีเลย มันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรอย่างนั้นที่จะต้องมีร่าง skin มาใส่ครับ และแทนที่จะเอาเวลามาพัฒนาระบบ การสร้างให้หลากหลายนะครับกลับเอาแต่เพิ่มพวกเสื้อผ้าคอสเพลย์ทั้งหลายที่ แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับ แทนที่จะ เอาเสื้อผ้าที่แบบ หลากหลายกว่านี้หน่อย หรือสร้างได้ละเอียดกว่านี้หน่อยก็ไม่ทำครับ คือมันคงทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนั่นแหละ และแมตช์การปล้ำนะครับ เพิ่มแต่ทัวร์นาเมนต์เข้ามาครับ แต่แมตช์พิเศษพวกไต่บันไดยังคงปล้ำได้แค่ตัวตัวเหมือนเดิม น่าจะใส่ระบบเพิ่มให้ปล้ำได้3คน4คนอะไรก็ว่าไป ส่วนหมวดเนื้อเรื่องนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับ และแม้สนามใหม่ๆครับจะพอมีลูกเล่นอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้มากมายจนรู้สึกว่าแปลกกว่าสนามอื่นแต่อย่างใด และโหมดออนไลน์ที่เพิ่มเข้ามาครับ มันก็ไม่ได้สนุกจนอยากเล่นทั้งวี่ทั้งวัน พอละให้คะแนนดีกว่า คือถ้าต้องซื้อชุดนี้ในราคาเต็มๆนะครับ เอาไป 4.7 คะแนนพอครับ ถือเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เห็นใน Steam คือถ้าลดราคาเหลืออยู่แค่หลักพันกว่าแล้วได้ทั้งหมดเนี้ย น่าจะพอรับได้นะครับ ผมอาจจะให้สัก7คะแนนนะ ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าต้องเสีย 3-4 พันนี้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าที่ผมพูดมาเนี่ยคุ้มค่าแค่ไหน ก็หวังว่าทีมงานนะครับ คือควรหยุดพัฒนาเกมนี้ได้แล้วครับ ภาคนี้มันไปไหนไม่ได้แล้ว สิ่งที่จะทำได้คือต้องสร้างภาคต่อไปครับ ซึ่งสิ่งที่คงไว้ได้คือแค่ระบบการเล่นเท่านั้นที่สนุกดี ผมว่านอกนั้นน่ะทั้งกราฟิกอะไรต่างๆอ่ะ รวมถึงแมตช์การปล้ำที่หลากหลาย โอ้โห แทบจะทุกอย่างเลยอ่ะ ต้องทำใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าคู่แข่งนี่โอ้โห แกลอยลำไปแล้วครับผม ก็มารอลุ้นกันครับว่าภาคต่อไปแกจะทำเมื่อไหร่และจะทำได้ดีกว่านี้ไหม ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ